นี่เราจะเล่นบาสกับเพื่อนผม เล่นด้วยนี่
นี่ไอ้น่า
เดี๋ยวพึ่งมาอยู่ไกลๆนี่ ยังไงผมก็แค่ดูตรงนั้นแหละ
ซูมซูมซูมเข้าไปใกล้ๆ
โอ๊ย ไอ้ขอ
มันจะนานหน่อยนะครับ
เขาห่วง เขาตอนนี้อยู่ ยัง ห่วงมันอยู่ตรงนี้แม่แสดงว่าเขาเดียว เหลือไหม
มันไม่ห่วงตัง
หนึ่งแต้มแล้วตัง
เขาสิเป็นห่วงก็คือขามบ่
อันนี้หนึ่งแต้มแล้วเด้อเบ็ด
เขาสิห่วงอะโยนขามเด้อตัง
อู้
เพราะว่ามันบ่มีห่วงเขาสิเป็นห่วงอะต้องสีห่วงเรื่องอะสีชมพูนะ
อะไรวะ แล้ว
เข้าตาที่สอง
ก็มันสูงไอ้เบียกระเบื้องนี่
<coughs> ก็ห่วงมันบ่มี
เดี๋ยวไหน ไอ้แผลทำถึงสีชมพูคือ ได้หนึ่งแต้ม เอาวะ
แต่ต้องห้อยอยู่ข้างเทิงนะ
วัด
ตังมันถึกดินมันหมุนยากเด้ ตัง อันรูบิกมันถึกดินแล้วมันหมุนยากเด้
โอ้ยบอส ว่าแหละ ดีแล้วมันหมุนยากดี เอากูมี ฮะเอาเบิ้งเลย ถึงแล้วเย่ บ่ถือเอาถึงอยู่มี หมุนยังหมุนยัง เล่นบาดต่อได้ปะ ปุ๊บ
ตัง
เย้เอาเขาสวย
จังซี่มันต้องทำความสะอาดเด้
เอาน้ำใส่หนึ่งจิ
คือ
ให้เลย
น้ำยารูบิก
ฮะ มึงมาคน
เอามา เอามา
ไม่มึง ไปไป เชียงไว้ บอสไหม
เอาโทษครับ
บนเรือเวท ต่อ
ตั้งเต้าตั้งกระถือไป ตั้ง ตั้ง
เย้
มีเตาตั้งน้ำ
ว่าเป็นยังเราภาษาเต้า เต้าฉันรวมอยู่ที่ล่าง อย่าเพิ่ง
ตังน้องว่างเตาไว้ให้นะ
อุ้ยบ่เขาวะ บ่เขาอุ้ย
ตัง
บ่เขาบอดแต่นั่นบ่เขา
เฮ้ย มันจะช้าเร่งความเร็วหน่อย เร่งความเร็วไหมเจ้าของ
อุ้ยบ่เขาอีกแล้ว
เร่งความเร็วไหมเจ้าของ
เอา บ่เขามันต้องถืออันสีชมพู
ตัง เร่งเจ้าของบ่ เร่งความเร็วบ่
บ่
เป็นหยัง มันสาเกินเด้
พอแล้ว ได้น้องเสียวดึง ปะไปเรียน
บายบาย
แม่มาเรียนตรงนี้เนาะ
มาอีกที่หนึ่ง
เตะบอลเนาะ ได้ เตะบอลตรงเลย
เตะบอล แย่งบอล แย่งบอลนะกลับ
ว่ากันนี้ไปตรงอื่นนั่นเอง ไอ้พี่ตรงนี้ เขาโกแล้ว เดี๋ยวหนึ่งแต้ม วัด
อยากกินขนม
วัดลูกบอลนั้นดูนี่แล้ว
เอาดิ
อุ้ยพูดกันอะไรยังเดียว
อะไรนี่
อุ้ย เข้าแล้วโอ้เอามาใส่ เข้าแล้ว
ลังตังส้นมอเตอร์ไซค์
สอง แต้มแล้ว
ตายกับซ่อง
วัดเลิกจากตรงนี้เด้อ อะไร เข้า
ทางฟอง
สามแต้มแล้ว ต่อไปยกสี่สาม อุ้ย อุ้ยพี่ จะเตะนี่
อุ้ย
บัตรโทษ
เตะใส่หยัง
ทางเต้ไปใส่รถให้หยัง
กันมึงนี่ไปกันตรงนี้
เตะไป
ว่าจะเริ่มเกมไม่ใบแดงเลย แต่เลยสี่แต้ม
แฮมแบมแบม
ภาษาเรียนมือปุโกภาษา
แบมแบม
บัดเป็นคนเตะเด้อ ถ้าจะเป็นมือปุโก อะ เบ็ดไปยืนอยู่ตรงนั้น เตะไกลๆเลยเด้อ มันดีป่ะไกลอีกไกลอีกอีกอีกพ่อ
มาดูว่าคนนั้นจะเตะเข้าโกหรือไม่
บอสอย่าเห็น ให้เห็นให้มันนิ่งไง
เพื่อนเจ้าของช่องจะเตะเข้าโกหรือไม่
ออก เรื่องหยังนี่ออกเนี่ย
เตรียมตัว ดูนะครับ เตรียมตัวนะครับ หนึ่ง สอง ไม่เข้านะครับผม
ไม่อย่ามาเตะ ใส่นี่
เดี๋ยวคุณสิมันกันเห็นหยังพี่กูเด็ก
คนนี้ เตะอีกครั้ง จะโดนไหมครับ ไม่โดนอีก ไม่เข้าอีกแล้วนะครับผม
บอยมาจับก่อนนะ อย่าเพิ่งนะ
โดนรถไปหนึ่งที
เด็กแตกเลย
มาแม่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งบอย
กดทอง กดเตะทอง
วันหนึ่งหนึ่งสองแป๊บหนึ่ง เบ็ด เจอเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง
อ้าวเลือดไหล
พอกันครับ
บ๊ายบาย
เรียก